มือเท้าชา กล้ามเนื้ออ่อนแรง เดินไม่สะดวก เวียนหัวมึนหัว แล้วก็พูดไม่ชัด แนะนำทาน KO เลยครับ
เป็นเส้นเลือดตีบบ้านหมุนเวียนหัว ลิ้นแข็งน้ำลายไหลพูดไม่ชัด กิน KO หายเลยค่ะ
มีเสียงวิงวิงในหู หูอื้อ มือชาเท้าชา บ้านหมุนเวียนหัว แนะนำทาน KO ดีจริงๆ เยี่ยม
น้ำในหูไม่เท่ากัน มีอาการเวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย ทาน KO แล้วหายไป
วันนี้ค่ะเราก็ได้มาสัมภาษณ์คุณลุงนะคะที่มีสุขภาพเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองตีบแล้วคุณลุงก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ลุงก็คือจะไปอาบน้ำพออาบน้ำแล้วปุ๊บมันจะปื๊ดมา มันจะมึนๆหัว พอออกมามันก็ปื๊ดลุงก็หัวฟาดลุงก็พับขาปื๊ดอ่อนไปคุณลุงก็เดินไปได้แล้ว คือจะเดินไปได้อยู่3 เดือนได้กิน KO ตัวนี้ คือมือชามันจะหายไปลูกเขินเดินได้สบาย ไม่ต้องกลัวว่าเจ็บการเจ็บป่วยมันก็จะหาย และเดินไปตลาดได้อะไรได้ ซื้อของได้อะไรได้ตามสบายเลยครับ
แล้วคุณป้าเป็นอะไรอยู่คะ
เป็นเส้นเลือดสมองตีบเวียนหัวค่ะ ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด เดินไม่ได้ เดินแล้วมันเซ ก็เลยมาเจอใน TikTok
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นคุณป้าก็ได้ทาน KO ไปที่ลุกไม่ได้ ลุกได้
ค่ะ
แล้วก็อาการนี้หายไปเลย
หาย
แล้วอาการพูดไม่ชัดหายไหมคะ
หายเลย
อาการพูดไม่ชัดหายเลยแล้วมีอาการไหนบ้างที่คุณป้าคิดว่ามันหายไปเลยอะค่ะ
ค่ะค่ะ เวียนหัวไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอาการเวียนหัวก็หายไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะคุณลุงมีอาการชาตรงไหนบ้างอะคะ
ครับ ชาสองข้างเลยครับ แต่ข้างนี้รู้สึกว่าจะหนักหน่อย มันเป็นหูอื้อด้วย
คุณลุงเจอ KO ได้ยังไงอะคะ
ก็ผมก็ดูในโทรศัพท์ เห็นว่ามันตรงกับเอ๊ะมันตรงกับโรคเราเนี่ย
มันตรงกับโรคแล้วก็อาการ
มันตรงกับโรคแล้วอาการ
ที่คุณลุงเป็นอยู่
ครับ ว่ามือชาเท้าชาเวียนหัว
ทานไปกี่เม็ดคะที่คุณลุงอาการดีขึ้น1 กล่อง
แค่กล่องเดียว
กล่องเดียวนะคะ KO นะคะอาการหลายๆอย่างนั้นดีขึ้นเยอะเลยนะคะก่อนที่จะได้ทาน KO คุณป้ามีอาการอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ เวียนหัว
มีอาการเวียนหัว
จ้ะแล้วก็ชอบวูบบ่อยๆ บางทีเดินไม่ได้เลย แล้วก็เป็นโรคบ้านหมุนเนี่ยโอ้โฮเวียน เวียนมากเลยอะ
แล้วพอได้ทาน KO ไป
ก็รู้สึกดีขึ้นนะลูกไอ้อาการบ้านหมุนไม่มีเลยไม่เป็นเลยอะ
ไม่เวียนหัวแล้วนะคะตื่นขึ้นมาก็ไม่เวียนหัวนะคะ
จ้ะ ค่ะ
มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนเลยนะคะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีลูก
วันนี้ค่ะถ้าโทรมาตอนนี้นะคะเรามีราคาโปรโมชั่นพิเศษรออยู่โทรมาได้เลยค่ะ